วันนี้มาติดตามน้องหมูที่ว่าขาบวมนะคะ มา นี่ไงตัวขาวๆตัวเดียวนะ เลี้ยงรวมกับเพื่อนที่ตัวเล็กสุดนะคะ เพราะว่า กลัวน้องโดนรังแกเนาะ แต่ว่าน้องตัวโตมากเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องตอนนี้น้องร้อนอยู่น้องก็เลยไป ดูค่ะ ตัวโตมากเลย ตัวโตแต่ว่าขาก็ยังบวมอยู่ไม่หายนะคะ ยังยังบวม ก็ ตอนนี้น้องพักผ่อนนะคะ กินท้องป่องเชียว มาหาแม่หน่อยลูกมา มาหาแม่เร็ว มามาลูกมาลูกมา น้องยังอยู่นะคะ น้องน่ารักมากเลย อ่าขี้อ้อนด้วยดูดูมาหาแม่เร็ว มาลูกมา มามา มากินนี่เร็ว มามา อันนี้เราก็ เริ่มโตแล้วนะคะ น้องโตอยู่เนาะ ตอนแรกคิดว่าน้องจะไม่โตไม่แข็งแรงนะคะ แต่ว่า ก็โตอยู่นะคะ นี่แหละค่ะคนเลี้ยงหมูถึงราคาจะไม่ดีนะคะ แต่เราก็ต้อง เลี้ยงเขาเนาะ ป้าแป้งก็ไม่ได้ปล่อยให้เขาผอมโซแล้วก็คัดออกนะคะป้าแป้งก็ เลี้ยงไปตาม ตามมีตามเกิดนะคะ ถ้าขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็เลี้ยงกันต่อไปนะคะ อย่างพวกนี้ก็ สิบตัวนี้ก็ สิบตัวนี้ก็เหลือนะคะ เพราะว่าขายไม่ออกเนาะ ขายลูกหมูไม่ออกนะคะ ว่าราคามันถูกเราก็ขายไม่ออกเนาะเราก็ต้องเลี้ยงเองแล้วก็ฝั่งนี้อีก สามตัวไม่เป็นไรค่ะ เราก็เลี้ยงเป็นเพื่อนกันไป ขนาดหมูไม่เยอะก็ยังมีผลกระทบนะคะ นอนค่ะ ท้องป่องแล้วก็นอน น่ารักมากเลยนะคะ น้องโตนะคะ น้องโตมากแล้ว น้อง น้องน้องรอดนะคะ ถือว่าน้องรอดเนาะ แล้วก็น่ารักด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลอล่าสาวบ้านนาขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วก็มาติดตามน้องหมูนะคะ ที่น้องไม่สบายที่ว่าขาบวมทั้งสี่ขาเหมือนคนเป็นโรคเกาต์เลยนะคะ ก็ฉีดยาสามวันต่อการไดโคฟีเนียกแล้วก็ไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะคะ น้องก็รอดนะคะ แล้วก็น้องเป็นไข้ด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้แต่ว่าน้องก็รอดมาได้อีกเนาะ น่าจะชื่อน้องบุญรอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่มาติดตามน้องมาดู น้องนะคะว่า ชีวิตน้องจะเป็นยังไงร่างกายน้องเนาะ ลูกหมูที่มี โรคประจำตัวนะคะ <laughs> คล้ายๆโรคเกาต์แป้งก็ ไม่รู้นะคะว่าเป็นอะไรแต่น้องก็เออรอดอยู่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ